เจี๊ยบสวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะ Tun Zilla X2 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยนะครับ 3D Painting เอ้ยไม่ 3D Paint ปากกานะ 3D Painting มันเป็นเครื่องปริ้นสามมิตินะ แต่ชื่อมันก็เขียนอย่างเงี้ย ก็ช่างมันนะ ก็เราจะมารีวิวของพวกนี้กันนะ ก็ผมไปสั่งจาก Lazada เอ้ย Shopee นะ แต่ผมจะไม่บอกนะครับ เพราะผมลืมแล้ว แล้วผมก็ลบ Shopee ไปแล้วด้วย เนื่องจากผมถ่ายรูปไม่ได้ โอเคนะ โอเค งั้นเราก็จะมาดูกันเลยนะ นี่ก็จะเป็นกล่องนะปากกาสามมิตินั่นเองนะ แต่ไม่ใช่สีฟ้านะครับ เดี๋ยวค่อยแกะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะ ผมแกะออกจากถุงมาแล้วนะ จะได้พร้อมนะ เพราะมันยับมาก แต่ที่จริงก็ไม่มาก ก็จะมีเป็นแบบมีเยอะมากเลยอ่ะ อย่างเช่นเจ้านี่นะครับ ตัวสวัสดีครับ จระเข้นะครับ แล้วก็
ถาม
กระรอกกับแมวเหมียวกระต่ายฮิปโปยีราฟ
พี่ชาย ยายเจียว เจียวไม่ออกมาแล้ว
แล้วก็ช้างนะ แต่สิ่งที่สำคัญสุดคือนี่เลย
เจียวไม่ออกมาแล้ว
เฮ้ยกล้องไม่โฟกัสอ่ะ
เจียวไม่รักอีกเหรอไม่รักแล้วผมไม่รัก
ช่างมันแล้วกันกล้องไม่โฟกัส แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ
มีปัญหาอะไรกัน
แล้วก็นี่นะครับอีกอย่างหนึ่งแล้วคือกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ ลองปิดแฟลชกัน ปิดแฟลชยิ่งไม่โฟกัส โอเคช่างมัน แล้วก็มีอันนี้นะครับ เป็นที่ใส่นิ้วนะครับ ที่ใส่นิ้วใช่ครับที่ใส่นิ้ว ที่ใส่นิ้วผมเอง มีสองอันนะก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ก็ปากกานี้เอ้ยไม่สีอันนี้ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งเลยสีฟ้าสองสีเขียวสีเขียวอ่อนสามสีม่วงสี่สีส้มโอ้มีสีเนื้อด้วยห้าสีเนื้อ แล้วก็หกสีส้มเข้ม เจ็ดสีม่วงเอ้ยชมพูออกชมพูนิดหน่อยแล้วก็แปดแดงแฉด เก้า สีขาวแล้วก็10 นะครับสีดำข้างใน
มันลอตเตอรี่ไม่แพงนะ
มาเรามาดูของในปากกากันนะ เปิดเลยเปิดสิเจ๊ แป๊บหนึ่งนะทุกคนมันลำบากนิดหน่อย โอเคเปิดมาแล้วนะครับลายทหาร เพราะลายนี้มันไม่ซ้ำใครนะครับ แล้วมีของนะครับ ใช่มีปลั๊กมีนี่แล้วก็ สีชมพูเหรอ ไม่ค่อยเข้าแฮะ นับมี ปลั๊กมีนู่นมีนี่ แล้วก็นี่นะมีสีเพิ่มอีก3 9บวก3เท่ากับเท่าไหร่ ถูกต้องเท่ากับ12นะแล้วก็ คู่มือภาษาจีนอ่านไม่ออกไม่ต้องอ่านดูใน YouTube เอา ก็วันนี้ผมจะยังไม่มาใช้นะ แบบ จีนนะครับภาษาจีน ก็วันนี้ผมจะยังไม่มาใช้นะผมแค่จะมารีวิวนะ เนื่องจากมันดึกแล้วดังนั้นผมถ่ายไม่ได้เอ้ยผมเล่นไม่ได้นะครับพอเดี๋ยวโดนด่ากำลังจะกางมุ้งนอนเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเก็บไปให้หมดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคก็นี่นะครับ ก็ผมก็ปิดเรียบร้อยนะครับก็ของเราเพิ่งซื้อมานะ มันก็ต้องดูดีหน่อยนะครับ เฮ้ย ลืมปิดฝา แล้วรีบถ่ายทำแป๊ะจวดหนีมาเลย โอเคได้แล้วนะ งั้นก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย คลิปนี้ไม่เปิดหน้านะ เพราะขี้เกียจ ก็ไปดูคลิปอื่นเอาละกันหน้าผมอะหรือไม่ก็ตรงหน้าปกก็เห็นนะ โอเค บ๊ายบาย โอเค ผมรู้ว่าใครๆก็ไม่อยากเห็นหน้าหรอก